สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆนะครับทุกท่านนะครับผมในช่องทาง YouTube นะครับ คลิปนี้มาพบกับแนวทางสี่ฮานอยนะครับก็ทำเป็นแยกฮานอยให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับชื่นชอบในรอบไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางก็ทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับผมเนาะ เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผมเมื่อวานนี้นะครับถือว่าสุดปังนะครับพี่ๆนะครับถือว่าแตกถ้าถ้าเป็นตัวเด่นนะครับถ้ารวมตัวเด่นเนี่ยแตกสี่นอยนะครับพี่ๆนะครับแตกสี่นอยแล้วคนนี้มาเด้งๆสองรอบนะครับในรอบปกติกับ VIP ด้วยเมื่อวานนี้ยินดีกับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ติดตามแนวทางหวยฮานอยด้วยนะครับเมื่อวานนี้เนาะ ก็ใครเข้ามาแล้วนะครับพี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะครับพี่ๆเนาะเพื่อจะได้เปิดการมองเห็นให้พี่ๆสมาชิกท่านอื่นได้รับชมด้วยนะครับ ก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับสำหรับแนวทางของเราในฮานอยนะครับเนาะทำเป็นแยกสูตรให้นะครับ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับผมให้หนึ่งกับเจ็ดรูดเจ็ดนะครับพี่ๆ ผลที่ออกหนึ่ง เจ็ด ห้า สาม สองนะครับพี่ๆเน้นเจ็ด หกเนาะแต่เขาออกเจ็ด ห้านะครับพี่ๆน่าเสียดายนะครับ ก็ใครวิ่งรูดที่เจ็ดนะครับผมเข้าไปที่เจ็ด ห้านะครับมาแค่ สายรูดนะครับรอบแรกของเรานะครับ ส่วนฮานอยพิเศษนะครับพี่ๆผมให้วิ่งศูนย์รูดเก้านะครับผลที่ออก หนึ่ง หนึ่ง สอง เก้า หนึ่งนะครับพี่ๆดูผมเน้นศูนย์ สองกับเก้า สองเนาะแต่เขาแยกกัน เขาไม่มาคู่กันนะครับพี่ๆถ้าเขามาคู่กันเนี่ยยังจะมาสมมติถ้าเกิดออกเก้า สองเนาะก็ยังจะได้เฮนะครับ อืมนะครับผมของเราศูนย์ไม่มานะครับใครเอาเก้าไปวิ่งไปรูดถือว่ามาเก้า หนึ่งนะครับ อย่างที่ผมเคย บอกไปพี่สมาชิกนะครับเหมือนผมให้สองตัวเด่นประมาณนี้ ถามว่าเด่นพอๆกันไหมก็เอาเป็นว่าแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลดีกว่านะครับก็ผมให้ไปประมาณนี้พี่ๆก็ลองเอาไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นนะครับหรือว่าลองวิเคราะห์ดูว่าตัวเลขตัวไหนชื่นชอบนะครับค่อยตามเนาะเพราะว่าบางครั้งบางทีผมรูดก็ไม่มาบ่อยก็มีนะครับส่วนมากจะเป็นตัวรองมานะครับ ก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับในรอบ ฮานอยปกติกับ VIP พระเอกของเรามาแล้วนะครับพี่พระเอกของเราเนาะ ฮานอยปกตินะครับผมให้เก้ากับหนึ่งนะครับพี่ๆผลที่ออกเก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ในรอบเนี้ย ไม่รู้ว่ามีพี่ๆท่านใดได้สามตัวตรงหรือเปล่านะครับ เนาะ ถ้าเกิดผมให้เก้า หนึ่ง สามเนี่ยน่าจะได้เฮนะครับ ก็แนะนำพี่ๆสมาชิกแบบนี้นะครับเพราะว่าบางทีผมก็ไม่อยากไม่อยากเขียนให้เยอะเพราะว่าเขียนให้เยอะไปพี่ๆบางท่านก็บอกว่าผม ผมให้แนวทางเยอะนะครับประมาณเนี้ยผมจะให้ สามตัวเนี่ยผมจะให้แค่ชุดเดียวนะครับ แต่ว่าตัวเน้นเนี่ย เน้นเนี่ยก็คือผมจะให้สองคู่นะครับเนี่ยเหมือนอย่างนี้ก็ เก้าหนึ่งศูนย์เนาะถ้าเกิดให้เก้าหนึ่งสามเนี่ยพี่ๆดูดิสามตัวตรงนะครับ สามตัวตรงเลยนะครับ ใครวิ่งรูดที่หนึ่งนะครับ ใครวิ่งรูดที่หนึ่งเนี่ย เด้งบนเด้งล่างนะครับพี่ๆเข้าไปที่หนึ่งศูนย์หนึ่งสามเนาะในตัวเน้นตัวเจาะนะครับถือว่าปังมากๆรอบนี้นะครับเพราะว่ามาในตัวเน้นเนาะ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผม แต่รอบ VIP เนี่ยพี่ๆ VIP เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเข้าสี่วันติดแล้วนะครับสี่วันติดหรือสามวันติดถ้าจำผิดต้องขอโทษด้วยนะครับก็คือมาในตัวเจาะเนาะนะครับถือว่าปังมากๆเลยนะครับผมรอบ VIP นะครับ ของเราให้เก้ากับห้านะครับพี่ๆเมื่อวานนี้เก้ากับห้าก็ มาเด้งๆเลยเนาะนะครับใครรูดที่ห้านะครับผมเนาะเข้าไปที่เก้าห้านะครับผมเก้าห้าเนี่ยตัวเด่นส่วนมากผมไม่ได้ประกบคู่ให้นะครับแต่ถ้าเกิดใครจับตัวเด่นเนาะก็มาตรงๆนะครับเก้าห้า ส่วนใครนะครับเอาเก้าไปวิ่งไปรูดอีกทีก็นะครับเด้งบนเด้งล่างเนาะเข้าไปที่หกเก้าอีกนะครับเนี่ย ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆถือว่ารอบสุดท้ายเนาะมาเด้งๆเลยเมื่อวานนี้ในกลุ่มพี่ๆสมาชิกก็มีโชคกันหลายท่านนะครับเมื่อวาน ส่วนแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับน้องแอดขอฝากบ้านด้วยนะครับสลับบ้านน้ำเต้าทองนะครับพี่ๆเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับเนาะท่านใดสนใจก็เข้าไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม สำหรับแนวทางของเราวันนี้นะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆเนาะไม่แน่ไม่นอนนะครับเพราะว่าแนวทางนะครับก็คือแนวทางนะครับเนาะเมื่อวานนี้มาปังๆวันนี้อาจจะไม่มาหรือว่าอาจจะมาเด้งๆนะครับแตกสามตัวก็ได้นะครับเนาะ ในรอบฮานอยเฉพาะกิจนะครับพี่ๆวันนี้ วันนี้รอบแรกผมให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขสี่ นะครับพี่ๆเลขศูนย์กับเลขสี่สายรูดผมให้ไปที่เลขศูนย์นะครับ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดนะครับ สี่สอง สี่สาม สี่ห้านะครับ สามตัวผมให้ไปที่สี่ศูนย์ห้านะครับผม ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจเนี่ยเป็นบางพื้นที่นะครับพี่ที่รับเสี่ยงโชคเนาะ นี่เลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับฮานอยเฉพาะกิจ ส่วนฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษผมได้เลขสี่และก็เลขห้านะครับได้เลขพี่น้องเนาะ สายรูดผมให้ไปที่เลขห้า นะครับ ให้ไปที่เลขห้า สี่หก นะครับ สี่เจ็ด สี่เก้า ห้าสาม ห้าหก ห้าเก้า นะครับ เม็ดเดียวผมให้ไปที่ สี่ห้าเก้า นะครับผม อันนี้ฮานอยพิเศษนะครับ นะครับผมจะประมาณนี้นะครับฮานอยพิเศษ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับท่านใดชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ส่วนอีกหน้านะครับส่วนอีกหน้าเดี๋ยวให้พี่ๆแคปหน้าจอก่อนเนาะ นะครับ ส่วนอีกหน้านะครับผมก็จะเป็นรอบปกติแล้วก็ VIP นะครับ ในรอบปกติวันนี้ ในรอบปกติวันนี้ผมได้เลขห้าแล้วก็เลขสามนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขสามนะครับผม สามศูนย์ สามสี่ สามหก ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าหกนะครับสามตัวให้ผมให้ไปที่ห้าสามหกนะครับผม อันนี้ฮานอยปกตินะครับรอบหกโมง หกโมงครึ่งนะครับ นี่เลยนะครับผม ส่วนฮานอยนะครับฮานอย VIP นะครับพี่ๆ ฮานอย VIP VIP นี้ผมได้เลขสี่แล้วก็เลขแปดนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขสี่นะครับผมถือว่าเดินดีนะครับพี่ๆวันนี้ก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับในรอบ VIP เนาะถือว่ามาปังๆนะครับ สี่ห้านะครับผม สี่หก สี่เก้านะครับ แปดห้า แปดหก แปดเก้านะครับ สามตัวนะครับสามตัวผมให้ไปที่แปด สี่ ห้านะครับ นี่เลย ก็แนวทางวันนี้ผมสังเกตดูจะเด่นสี่กับเด่นห้านะครับเนาะในสี่ฮานอยเนาะท่านใดชื่นชอบก็ขอให้ปังๆก็แล้วกันนะครับ นี่เลย ก็จะประมาณนี้นะครับผมฮานอยปกติฮานอย VIP นะครับพี่ๆวันนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกท่านใดที่เข้ามาติดตามเนาะขอให้เฮงๆปังๆรวยๆทุกท่านนะครับก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ